สบายดี sunflower. สบายดีพี่น้องสบายดีอิปทุกท่านสบายดีเบอร์ทุกคูทุกคนทุก่าติไปลูกไ้ยุทุก่าตทุก่าตก่อนไปไปไปทุก่าตก่อนยุ้ยยุ้ยมันยังเอายังไปเขียนในตีนน่ะไปจับมาแต่อยู่น้ำอ่างทุก่าไว้ไว้แม่บอกกินนมด้ มา,ามาขี่ดุหายเมื่อคืนแม่มีเอามาส่งที่สองไล่หายเมื่อคืนนี่ยุห่หายบา่เมื่อคืนนี่แม่มีเอามาส่งที่สองคืนนี่ว่าไล่หายนะยักหน่อยหยอกไล่และไล่หายอา๋ออไปใส่ลูก จะโจกแม่งอัย้ายใส่มือป้าป้าขึ้นเทิงป้าเอาคำมือนี่กะเจ้าว่าสิเด็กเขาในเมืองมาจะโทรศัพบไอ้ตัวซับไอจืดหนองเห็ดเปิดกระตุนให้น้องบึงเพราะว่าน้องเห็ดเซ็ตมากรองเลยเปิดบ่ได้จังบ่ได้สิเด็กไปแป้งโทรศัพบไปเดียวโอ้ย เหนื่อยน้ำได้รูกเอ้ยโทรศัพท์ไอเจ๋อโทรศัพท์เก่าเขาดอกโทรศัพท์เขาแปลว่าโทรศัพท์เขาตายแล้วแหละเขาเอาหายซื้อบาได้ซื้อแต่เดี๋กรุงเทพแต่พ่อแม่อยู่กรุงเทพนะเขาซื้อแตเขาซื้อตะกี้แต่เขาตะกี้แซมซุ่มแซมซุ่มอิงยังหลุดอิงยังแล้วเขาบระบาเขาตะกี้แล้ว เขามันแบบว่าเขากับห้าเงินนอกพระมเะเ่เขาห้าเงินแต่เขาเขาเขาได้เขาได้แหละเขามาให้เขาเขาเครื่องตัวนี้มันแบบว่ามันมันตายตายแต่เขาไปแปง้งปแปง้ปแปงมาให้ลูกขอบประหยัดแปง้งให้ลูกลูกลูกก็มาเบิง่งตามภาษาด็กน่อยอะไรเบิง่งมาให้เปิดเมื่อวานนี่เปิด เปิดให้น้องเบิงเปิดให้น้องเบิงน้องจะไปเอาอยังได้มาขมุนแอบเงียบเลยหางอยเลยหนางอยเลยถ้าได้เงินว่าเงินจากผู้ใหญ่จะดีเพิ่นจงไว้ให้เพิ่นว่าให้เอาไว้เอาไว้ได้2,000มื้อนี้ก็สิไปซ่อมโทรศัพท์ให้ลูกจะจงซื้อซื้อขปุ้นมือบุญ โอ้ยลูกเอ้ยมาสิจงส,สื่อกระปุนเขาเ่ยเอไว้จุฝนนั่นแหละให้ลูกให้ล้านกินบุเอบยเนอะมาเนาะมือพูนมือซินนแต่ขจ้ามาฮะนะกาสิได้มีให้เอลยเนอะกินมาอนี่กะจะเป็นมือเสียเงินแต่ว่าภาีได้ได้เขาสิได้ไปบุภาสิได้เขาในเมืองบเพาก็เอียงเขาก็ย่านโหลดขยันล่างโหลดลาย พ่วงลายแลเ่าย่าขับรถผู้เดียวคอ,คอยไปคอยมาคือว่าเน,นี่ยเนี่ยบอกเขาว่าขับเรีเยว,วถึงปา่าช้าขับชา้าถึงบ้านค่ะว่าคอยไปคอยมาคอยขับคอยขี่โทรศัพท์อยู่เชิงเพื่อนผัวเแหละไม่เบื่งหมุนขนาดใด มาหน่อยเอ้ยเห็ดโทรศัพท์ไอ่แตกหมุนมุดไอ่หนังอยว่าสิบมไปซ้อมว่าสิเก็บเงินไว้จะก้อนว่ะพัดเบื้องลูกพัดอยากเบื้องหันเบื้องนี้แต่พอจะเบื้องน้อยบ้านเื่อกันเปิดกระตุนให้น้องเบื้องล้อลูกป่ะนอนเบื้องเท่าถัดในใช้แล้วโทรศัพท์ในนี้นะครับ อืมอ่อืมอมนี่พี่น้องมองโฟกัสจับจิ้มนาจอเนี่ยะจิ้มนาจอโอ้จิ้มนาจอนี่แตกหักปัญยังพี่น้องพี่เบื้อนี ใส่ข้อกออู่ได้หนีนายข้อกออู่กล่องจะว่าเตะว่าจะข้อกออู่ใส่โอ้ยเดี๋ยวเสียเงินอีกแล้วมาสิไปแป้ง รุ่นเนียงจำซุงแต่ค่าตะกี้แต่เขาค้อซสื่อหนักเก้าพันแต่ตอนนีห้าบวู้นแป้งไหมลูกตะกี้นะพ่อยู่น้ำ่กจุงเทิพก็เอาขึ้นมาเรียบร้อย เสียงเงินจากทรายอีแล้วนี่ซาไปเปลี่ยนอยู่พูดจะเป็นพันพอได้พันกว่าบาทพอได้อยากอยู่บ้านเท่ากับหมอดพันที่ลองลองบึงเปลี่ยนหน้าจอจกสิเปลี่ยนได้บ่ได้เสียงเงินอีกแล้วพี่น้องเลยปวดโพ นอนเบ่งเบ่งหนังนอนเบ่งหนังอะไรกันดิเบ่งเน่พี่น้องเอ้ยเรียบร้อยใครเห็ดอยู่ใครเห็ดอยูุอายุเห็ดบ่ อืออมาหน่อยวาไปเหี่ยวนะใส่ไปเหี่ยวนะใส่นะเยอะเยนียสูงในถุงเฮ้สูงในถุงนะตีนแห้งกับอะไรสัญญาณไปทอดถัดกันดิเอาตีเลยมาลังตุนะเหตุใหน้องน่ลูกน่อือออเาเอ nhanh nhanh mình nhang nhanh nhanh ngon nhanh nhanh chấp nhanh nhanh anh à nhanh hộ nhanh hộ thằng nọ nhanh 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 chỉ tục bị bụng nữa nhanh à. cho nhanh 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 một hết nhang น่องเห็ดบาทเดียวเท่านั้นไม่ละบาทต้องเสือให้อน้องอาน้่องเบ่งกระตุ้นเม่กับหายอยู่หากินมรจากาศยามเร่าพี่น้องเอ้ยกากยินยินเนี่ย โอเคพี okay, ่น้องคะชิคอจบคลิปแบบเพียงเทานิก้กอนเด้อพี่น้องจะ<อ>เด,ดไปหรือบ,บ่ไดไปไก็รอลอุลนรอชมพี่น้องคลิปหนะ้าเกาะกันใหม่สบายดี